ก็ได้อยู่ ถึงจะไม่ได้เยอะ แต่ก็ได้อยู่นะ <laughs> ไหนดูสิ อ่า แสงไม่บังแล้ว โอเค อ๋อ โอเค เดี๋ยววันนี้ เราน่าจะไปหาเขาที่ ร้านของเขานะคะ อืม รดน้ำนะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะ ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปหาเขาที่ ร้านนะคะ อันนี้เป็นของ ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อ <laughs> ลืมชื่อ ชื่ออะไรวิลลี่วะ สักอย่างหนึ่ง ลืมชื่อแล้ว เดี๋ยวเรา อ๋อ กดผิดอีกแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราตัดต้นไม้กันก่อนนะคะ
จะได้ครบไหมเอาไม่ครบไหม
โอเค สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ live stream นะคะ ขอบคุณสำหรับการ โอเค ไม่นะ <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นไม่ อันนี้เป็นกล่อง เดี๋ยวเราเอาไว้เก็บอุปกรณ์นะคะ อันไหนที่ยังไม่ได้ใช้เก็บไปเลย เอาแค่ จอบอันนี้มา ขอบคุณสำหรับการกดแชร์ stream ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอเค เป็นสิกล่อง โอ้ยขอบคุณสำหรับการแชร์ stream นะ น่ารักมากๆเลย อืม สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ตืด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 อุ้ย เอ้ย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 นี่ไง น่าเล่นใช่ไหม มันเล่นเพลิน เกมนี้เล่นเพลินมาก บอกเลยถ้าไม่มองเวลานี่คือแบบ <laughs> ต้องตัด ต้องตัดนะคะ มันเป็นอะไรที่ต้องตัดเนาะ เดี๋ยวเราไง เดี๋ยวเราต้องเก็บของพวกนี้เอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้คือพี่เล่นมาเยอะแล้วเหมือนกันนะ มีนะคะ ในมือถือมีนะ เกมราคาไม่แพงค่ะ เกมนี้ ห้า พี เอ็ม หรอ ต้องไปตอนเย็นใช่ไหม เดี๋ยวนะต้องไปหา ที่ทะเลตอนห้า เออ น่าจะห้าโมงเย็น เราไปเก็บของกันก่อน อืม วันนี้ของเยอะจัง ยอดไปเลย เฮ้ย มารู้ สวัสดีจ้า มารู้ มารู้ไปยัง มารู้ไป เดี๋ยวนี้ มารู้เป็นพยาบาลประจำหมู่บ้านนะคะ อึ๊บ เอ้ย ได้ป๊อปปริดอ่าซีดีโบเคนไม่เอา นี่ฉันมาแล้ว ในมือถือลดราคา อ้าว สคริปต์เลยจ้า เรารู้สึกว่า <laughs> เราจะต้องมานั่งตกปลากันแล้วล่ะ เอ้ย ดี เออ ยังไม่ได้ลงมอดเลย เดี๋ยวเราวิ่งมาเก็บของกันก่อน อ่า ได้ glass shade นะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้ไปให้ที่ห้องพยห้องสมุด ไม่ใช่ห้องพยาบาล ไม่นะ เอ้ย ไม่ใช่ ตกมา แม่ ฉันเห็นคนพยายามกำลังเล่น Stardew Valley แหละ อืม เอออย่าพึ่ง เออ ตกง่ายอยู่ มั้ง มั้งนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เราจะได้ perfect ไหม เราจะได้ perfect ไหม เย้ ราคาไม่แพงค่ะเกมนี้ อ่า ได้แต่ละจูดูดูนี่ได้ไปอีกแล้วนะคะ เราจะได้เงินเยอะๆนะคะ จากการตกปลาในช่วงแรก อึบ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 นี่ ได้ปลาแอนโชวีตอนนี้ไม่รู้ว่าในในนั้นลดราคาอยู่เท่าไหร่นะ โอเค ราคาเท่าไหร่อะเนย เนยพอรู้ไหม อึบอึบอึบอ้าอย่านะ น้องเขาบอกว่าน้องเขาไม่มีตังค์อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเรารีบไป museum ก่อน เดี๋ยวค่อยมาตกปลานะคะ เพราะว่าเราต้องเอา glass shade ปะ glass shade ไปให้นะคะ ได้ขนมปัง นี่ โอเค เรียบร้อย นะคะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ รู้สึกว่าตัวละครมันจะเอียงๆ หรือเปล่า อุ๊ย สักครู่นะคะแป๊บนึงนะ โอเค มาแล้วเรียบร้อย โอเค ขออนุญาตข้ามนะคะ เอ้ย ไม่ได้จะมา นี่ โดเนทนะคะ เอาเป็น นี่ เรียบร้อยนะคะ ได้เงินเงินนะ โอเค เราจะไปปลูกฟาร์มเพิ่มดีไหม เดี๋ยวเราเอาของให้เราเซตแรกครบก่อนละกัน เดี๋ยวเราจะค่อยปลูกเพิ่มอีกนะคะ เราตกปลากันดีกว่า คุณภาพแม็กเลยนะ ใช่ นายน้อยพูดถูกนะคะ นายน้อย นายน้อยท็อปพูดถูกเลยว่า จริงๆมันก็ต้องใช้เวลาหนู แอะ ไม่ได้ no ตกปลา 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 ตกปลานะคะ บูม จิกกะบุ้ม จิกกะบุ้ม อ่า ได้ตาลายเขียวมาเนี่ย กินไปเลยละกัน ผมอยากเป็นเศรษฐีพี่ก็อยากเป็น โอ้ยสวัสดีแซม เดี๋ยวตกปลาตรงนี้แหละ เดี๋ยวแซมก็น่าจะต้องมาพร้อมกับอาบิเกลกับเซบาสเตียนนะคะ ก็คือเซบาสเตียนนี่หนึ่งในดวงใจของอีฉันนะคะ ชอบเซบาสเตียนมากๆแบบ เซบาสเตียนแบบงา แฟนพี่โนยา เซบาสเตียนของพี่ อึ๊บโอเค นั่นเซบาสเตียนของพี่เซบาสเตียนของพี่เซบาสเตียนของพี่ ไม่เซบาสเตียนเป็นของพี่ไม่ไม่ไม่ ได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วเอ้ย อ้าอย่าดีดดู เยี่ยม เอานี้ทิ้งไปเลย เอ้ยกดผิด เดี๋ยวคุยกับพ่อหนุ่มคนนี้ก่อนนะคะ โอเค คนนี้ไม่เคยอยู่ในสายตาเลยนะจริงๆ <laughs> ไหนดูซิเรารู้จักคนไปเท่าไหร่แล้ว สิบสี่ทับยี่แปดนะคะโอเค <laughs> อย่าเดี๋ยว เดี๋ยว อย่าโมโห อย่าโมโหไม่ดีไม่ดี อ่าของเต็ม อืม เอาเป็นว่าต้อง จากลากันเท่านี้นะคะ มินตาลีฟู ไอหัวทอง เดี๋ยว น้องจะผ่านไม่ได้นะ เรายังไม่ได้ลงไปเก็บของข้างล่างเลยใช่ปะ ใช่ใช่เดี๋ยวเราลงไปเก็บของข้างล่างนะคะ แต่ยังจะต้องแวะไปร้านของ ลุงอยู่ดีนะคะ บอกไอ้หน้าหล่อบอกไอ้หน้าหล่อไม่ให้ยุ่งเนี่ยแชร์ stream กันหรือยัง ฮะแชร์ stream หรือยัง ฮะฮะฮะ อี เสียตังค์ย้อมผมไปเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราเอาอันนี้มาเก็บไว้ก่อนสักอันหนึ่งนะ อย่างละอันแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ขายทิ้งไปเลย โอเคเดี๋ยวเราลงไปดู ด้านล่างนะคะ ชุบชุบขนมปังทิ้งไปก่อนเลย ไอ้
ตรงหินมันสุดยอด อ่า ไม่นะ จริงเหรอ อืมอืมจบเลย ไอ้แหละภาพมืดมืดอีกแล้วอืมพี่ว่าน่าจะมีปัญหากับตัว stream พี่มากกว่าแล้วตอนนี้ มันมืดแบบแปลกๆอ่ะอ่าหนึ่งนะคะขออนุญาตตั้งค่าแป๊บนึงนะ เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ โอเคน่าจะเป็นเพราะอันนี้แหละ ได้ยังคะชัดหรือยังชัดแล้วแหละมันน่าจะเป็นที่สีของสีใดๆก็แล้วแต่นะน่าจะโอเคขึ้นแล้วนะไป เก็บของกันดีกว่า โอ้ดีแล้วทำไมมีแล้วไง ตรงนี้จะมีต้นหอมไหมนะโอ้มีต้นหอมด้วยนี่นี่นี่ spring onion นะคะโอ้ได้ติดตามมาด้วยอันนึงแหละ ปิ้วปิ้ว อืมข้างล่างตรงนี้มีตรงนี้มีโอเค จากบ้านเราลากเราอยู่อ่า เราวิ่งไปทางข้างล่างมาหรือยังไม่โดนเลยโอเคเดี๋ยวเราต้องสวัสดีครับนางยัน เดี๋ยวเราไปที่ บาร์กันนะคะ ใช่ เราก็ต้องรู้ด้วยอะค่ะว่า คนบางคนเขาไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวเราไปที่บาร์
กันนะคะ ฟุกจอ ว่าแพมอยู่เหมือนเดิม เซนก็อยู่เหมือนเดิม สามหนุ่มไม่มานะคะ พยายามเก็บเรื่อยๆอะค่ะ ไม่ต้องรีบหรอก จริงๆ รีบไปแค่นั้นนะคะ เรายังไม่เจอ เราเข้าบ้านเขาได้ไหมอะ เออนะ อ้าวผิดโมง กำ ไป เรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเอาของไปขายกันนะคะ ยิ่ง ชีวิตดำเนินไปไวมาก บอกเลยว่าโคตรไว นะคะ เก็บของ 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 ช่วงห้าวันแรกนี้ยังจะไม่มีอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ เอ่อ เก็บ เก็บ เก็บกัน เก็บ อันเก็บไว้ อ่า เดี๋ยวนี่ออกมาไว้ก่อน แล้วก็ไปตักน้ำมาไว้ก่อน จืด โอเค ไปนอนกัน ตึ้ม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 ไหนดูซิพรุ่งนี้ อุ้ยพรุ่งนี้ฝนตก ว้าว ดีจังเลยพรุ่งนี้ฝนตกนะฮะ เออ skill fishing เพิ่มขึ้น ดี ว้าว ได้ตังค์เพิ่มอีกเยอะเลย